สวัสดีค่ะ วันนี้ปลาก็มาอยู่ที่อาคารศูนย์มหาวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนของเรานะคะ วันนี้เนี่ยเรามีโครงการก้าวแรกสู่บัณฑิตยุคใหม่สำหรับน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งของเรา เค ยู เจ็ดสิบสอง นั่นเอง วันนี้นะคะมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยเริ่มตั้งแต่เช้าน้องๆตื่นกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะก็คือนิสิตชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยพร้อมกันที่หน้าตึกเก้าของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ เพื่อเดินทางมาที่อาคารศูนย์มหาวิทยาลัยของเรา จากนั้นนะคะก็ลงทะเบียนเพื่อรับเอกสาร แล้วเราก็มีการบรรเลงเพลงมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ โดยนิสิต เค ยู Band นั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็จะมีชมสื่อมัลติมีเดียย้อนรอยความภาคภูมิใจ เจ็ดสิบ ปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ จากนั้นนะคะก็ชมวิดีทัศน์แนะนำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนของเราค่ะ และหลังจากนั้นเวลา เก้านาฬิกานะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ก็จะมากล่าวต้อนรับนิสิตใหม่ แล้วก็แนะนำผู้บริหารวิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมีการบรรยายการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยโดยคุณเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ยังมีการบรรยายจากรองอธิการบดีวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเกียรติภูมิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ จากนั้นนะคะก็ยังมีการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน แล้วก็มีโครงการบรรยาย ไอ ดี เค ยู จากรองศาสตราจารย์ อุดรรัตนภักดิ์นะคะ แล้วก็ยังมีการบรรยายอีกนะคะ ชีวิตปลอดภัยหัวใจ Gen Y ค่ะ โดยพลตำรวจตรีโกศินทร์หินเทาค่ะ รองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แล้วก็พันตำรวจเอกปัญญาปิ่นสุข รองผู้บัญชาการกองบัญชาการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ และตอนบ่ายสามครึ่งนะคะ เราก็จะรับประทานอาหารว่าง แล้วก็จะมีกิจกรรมรับขวัญลูกพระพิรุณค่ะ นะคะปาก็มาอยู่กับน้องเฟชชี่คนเก่งอีกคนนึงแล้ว เดี๋ยวถามก่อนนะคะว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
น้องแนนน้องแนนอยู่คณะอะไร
ศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
สาขาอะไรคะ
การจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยว
การจัดการโรงแรม ถามก่อนดีกว่าว่า มาเป็นนิสิตเฟชชี่ของ เค ยู เจ็ดสิบสอง ปีนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
ชื่อป๊อปครับ
น้องป๊อปอยู่คณะอะไร
อ่าศิลปศาสตร์อ่า
ศิลปศาสตร์
ภาษาอังกฤษภาคพิเศษครับ
อ๋อ ภาคพิเศษ วันนี้มาร่วมโครงการบัณฑิตยุคใหม่วันแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้จักเพื่อนเยอะแยะเลย ทั้ง โคอ่า คณะ
ต่างๆอ๋อ
เศรษฐศึกษาศาสตร์แล้วก็ศิลปศาสตร์สาขาอื่นนะครับ
อ๋อแล้วเจอเพื่อนที่สาขาตัวเองบ้างยัง
ครับผม อ๋อเจอแล้วครับแล้วรู้จักเยอะแล้ว
อ๋ออะไรคะ
ชื่อดลวัฒน์จันทรวิจิตรครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นเอิร์ธครับ
ชื่อเอิร์ธน้องเอิร์ธอยู่คณะอะไรคะ
อยู่ศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ครับ
ภาควิชา
ภาษาอังกฤษครับ
ภาควิชาภาษาอังกฤษเดี๋ยวถามก่อนดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยมาเข้าร่วมโครงการบัณฑิตยุคใหม่คาดหวังอะไรกับชีวิตในมหาลัยของตัวเองบ้างไหม
ก็ คาดหวังว่าจะได้พบเพื่อนใหม่ได้
อืม
อ่าได้เรียนรู้สิ่งต่างๆอีก
ค่ะ
อีกก้าวหนึ่งของชีวิตอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็จะได้โตขึ้น
แต่ทั้งหมดนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศความสุขสนุกสนานของ Freshie เค ยู เจ็ดสิบสอง ของเราในปีนี้นะคะก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะคะจะตั้งใจเรียนแล้วก็สนุกสนานกับชีวิตมหาลัยค่ะ